ผมว่า สิบดิ
สิบหยัง
ศัพท์ทหารวันละคำสิบดิ เป็นกุศโลบายในการเสริมสร้างและพัฒนาร่างกายในกรณีที่กระทำผิดระเบียบ เอาแค่สิบครั้งพอนะครับ
แล้วผมผิดหยัง
รองเท้าเนี่ย เรียบร้อยไหมเงาก็ไม่เงาเชือกก็หลุดอีก
โอ้เงาคนนี้มันเป็นยังไงครับ
แซมมานี่ดิ
จะสโลว์ทำไมเนี่ย
เอาลง กลับหลังหัน
เดี๋ยวปากเป็นไร
โอ้มันก็เงาโพดดอกหัวหน้า โอ้สิบก็ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยิ้มกว้าง